สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็จะมาเรียนในหน่วยข้าวกันนะคะ ก่อนอื่นเรามาร้องเพลงข้าวเอ๋ยข้าวสุกกันก่อนค่ะ
ข้าวเอ้ยข้าวสุก ต้องกินทุกบ้านทุกฐานถิ่น กว่าจะได้ข้าวมาให้เรากิน ชาวนาสิ้นกำลังเกือบทั้งปี ต้องทนแดดฝนทนลมหนาว กว่าจะได้ข้าวมาถึงที่ คนกินข้าวจำไว้ให้ดี ชาวนานั้นมีบุญคุณแก่เรา
ฟังเพลงกันจบแล้ว ตอนนี้เรามาเรียนรู้ลักษณะของข้าวกันเลยดีกว่าค่ะ ข้าวเปลือก ข้าวเปลือกก็คือเมล็ดข้าวที่ยังไม่ได้เอาเปลือกออกนั่นเองค่ะเด็กๆ ข้าวสาร ข้าวสารคือข้าวเปลือกที่สีแล้วจนเหลือแต่เมล็ดสีขาวค่ะ ข้าวสุก ข้าวสุกคือข้าวสารที่นำไปหุงให้สุกด้วยวิธีการทำให้น้ำงวดให้เหลือแต่เมล็ดข้าวค่ะ เรามารู้จักประเภทของข้าวชนิดต่างๆกันดีกว่าค่ะเด็กๆ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็คือข้าวสารที่เนื้อเมล็ดข้าวสีขาวขุ่น เมื่อนำไปปรุงให้สุกด้วยวิธีการนำไปนึ่ง ข้าวนั้นจะมียางเหนียวติดกัน เราจึงเรียกว่าข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวก็จะแบ่งออกเป็นข้าวเหนียวสีดำแล้วก็ข้าวเหนียวสีขาวค่ะ เด็กๆเคยเห็นกันไหมเอ่ย ประเภทข้าวต่อไปก็คือข้าวเจ้าค่ะเด็กๆ ข้าวเจ้าคือข้าวสารที่เนื้อเมล็ดมีสีขาวใส เมื่อปรุงให้สุกด้วยวิธีการหุงแล้ว จะไม่มียางเหนียวติดกันมากเท่ากับข้าวเหนียวค่ะ เราก็เรียกกันว่าข้าวเจ้าค่ะ ข้าวเจ้าก็จะแบ่งออกเป็นข้าวเจ้าสีขาว แล้วก็ข้าวเจ้าสีแดงค่ะเด็กๆ ข้าวกล้อง ข้าวกล้องคือข้าวที่สีเอาเปลือกออก โดยยังมีจมูกข้าวและเยื่อหุ้มเมล็ดข้าวอยู่ค่ะ ข้าวกล้องนี้จะมีสารอาหารที่มีประโยชน์มากเลยนะคะเด็กๆ ต่อไปเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่จะเป็นข้าวเจ้า สีม่วงเข้มคล้ายกับลูกเบอร์รี่เลยค่ะเด็กๆ และข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็มีคุณค่าทางสารอาหารสูงเช่นกันนะคะ ลักษณะของต้นข้าวจะมีราก ส่วนที่เป็นรากจะอยู่ใต้ดินค่ะเด็กๆ ต้นข้าวก็ยังมีลำต้น มีต้นแขนงหรือต้นหน่อ มีใบ และมีรวงข้าวค่ะ ส่วนที่เป็นรวงข้าวก็คือดอกของต้นข้าวนั่นเอง รวงข้าวตรงนี้แหละค่ะ ที่จะทำให้เรามีเมล็ดข้าวไว้รับประทานกัน ขั้นตอนในการทำนา ขั้นที่ 1 ชาวนาจะต้องเตรียมพื้นที่ในการทำนา ด้วยการเริ่มเตรียมดิน เพาะต้นกล้าค่ะ การเตรียมดินก็คือการไถนา สมัยก่อนชาวนาจะใช้ควายในการไถนาค่ะ แต่ปัจจุบันจะมีรถไถแล้วนะคะเด็กๆ ข้อที่ 2 การปักดำ นำไปปลูกในแปลงนาค่ะ เมื่อต้นข้าวเจริญเติบโตแล้ว ต้นข้าวก็จะมีลักษณะใบยาวเรียว ดอกของข้าว เราก็จะเรียกว่ารวงข้าวค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ก็คือขั้นตอนในการเก็บเกี่ยว สมัยก่อนชาวนาจะใช้เคียวในการเกี่ยวรวงข้าว แล้วก็นำข้าวมาสีเป็นข้าวสารค่ะ แต่ปัจจุบันจะมีรถเกี่ยวข้าว เด็กๆเคยเห็นกันไหมคะ ประเพณีที่เกี่ยวกับข้าว คือพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญค่ะ เป็นพิธีการเพื่อความเป็นสิริมงคล และบำรุงขวัญให้แก่เกษตรกร หรือว่าชาวนาค่ะ จะจัดขึ้นในทุกๆเดือน 6 ของทุกปี หรือช่วงเดือนพฤษภา ซึ่งมีฤกษ์งามยามดีที่เหมาะสมในการเริ่มต้นทำนาค่ะเด็กๆ ต่อไปจะเป็นอาหารที่ทำมาจากข้าวค่ะเด็กๆ เด็กๆลองคิดดูสิคะว่ามีอาหารอะไรบ้างที่ทำมาจากข้าว คุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ เช่น ข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวต้มมัด ข้าวผัด แล้วก็ข้าวหลามค่ะ เด็กๆลองคิดดูสิคะว่ามีอะไรนะที่ทำมาจากข้าวอีก เด็กๆนึกออกไหมคะ ตอนนี้คุณครูก็ให้เด็กๆคิดกันไปก่อนนะคะว่ามีอาหารอะไรบ้างที่ทำมาจากข้าว แต่ตอนนี้คุณครูก็มีภาพหรือวิดีโอเกี่ยวกับการทำพิซซ่าจากขนมปังค่ะ ขนมปังนี้นะคะก็ทำมาจากแป้ง และแป้งก็ทำมาจากข้าวนั่นเองค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำพิซซ่าจากขนมปังกันเลยดีกว่านะคะ ไปกันเลยค่ะ
วัตถุดิบ ขนมปัง ฮอทดอก ปูอัด มอสซาเรลล่าชีส ซอสมะเขือเทศ และมายองเนสค่ะ ขั้นตอนแรกหั่นฮอทดอกแล้วก็ปูอัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเตรียมขนมปัง บีบซอสมะเขือเทศลงไป ตามด้วยมายองเนส ใช้ช้อนทาให้ทั่วแผ่น วางฮอทดอกแล้วก็ปูอัดที่เราหั่นไว้เมื่อกี้ลงไป ตามด้วยมอสซาเรลล่าชีสค่ะ ปริมาณมากน้อยตามใจชอบเลย นำไปวางบนกระทะปิดฝาเปิดแก๊สใช้ไฟอ่อนประมาณ 4-5 นาที แล้วปิดแก๊สนะคะ อย่าเพิ่งเปิดฝารออีก 2 นาทีค่ะ แล้วค่อยเปิดฝาออก ก็จะได้ขนมปังพิซซ่าชีสยืดที่อร่อยแล้วก็หอมมากๆนะคะ ถ้าใครมีออริกาโน่นะคะ สามารถโรยได้เลย ช่วยเพิ่มความหอมขึ้นไปอีกค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือเมนูขนมปังพิซซ่าชีสยืดแบบทำง่ายๆนะคะ อร่อยมากๆ อย่าลืมไปลองทำดูกันได้นะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ พิซซ่าจากขนมปัง เด็กๆลองไปฝึกทำกันดูนะคะ กิจกรรมท้ายนี้ให้เด็กๆวาดรูปต้นข้าวตามจินตนาการของเด็กๆเลยค่ะ พร้อมทั้งระบายสีให้สวยงาม จากนั้นให้เด็กๆถ่ายภาพผลงานแล้วส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆชมทางกลุ่มไลน์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ